สวัสดีจ้า สวัสดีเช้านี้แองจี้อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มาจากงาน เมนูแรกอุ้ยกับข้าวหลายแห้ง เอาเอาจ้าใส่อย่างละปะนาง
ลืมลืมลืม
ได้ขวดจ้านแหม
อืม
<laughs>
ยังเจียวยังคือสิใหญ่เนี่ย
อ๋อสองอย่าง
โอ้ยสองอย่าง แจ่วแบบใหญ่ๆ
เอ้ยอันยาวๆก็ได้
กบ
ลูกกบมันก็ใหญ่ผิดปกติเนี่ย
ตั้งชื่อให้มันซะ
ไม่เบิ่งอยู่ ผู้โหลอยู่
ป๊าด ป๊าดข่อยบ่กล้ากินเอาดอกเด้อจั่งซี้ อย่าเพิ่งไล่มันโด
เขาเลี้ยงไว้เบิ่งเด้
โอ้ย
เขาเลี้ยงไว้เบิ่ง
ใหญ่ก็ใหญ่โพด เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิอันจำศีลให้นี่
มันอ้วนบ่หรือว่ามันสั่งเป็นจังซั่น
มันกินหลาย เอาก็เห็นตัวใหญ่ตัวเดียว บางหอยก็มี
หอยเชอรี่ก็หลายหลาย
หอยเชอรี่ก็หลายที่นี่เออ อยากกินหอยเชอรี่ก็มางมเอา แม่น อิหยังนะ ขางแรมแบบปันอันปะนางประมาณเขาบ่ให้จับ หอย
อันนี้ข้างขึ้น
ค้างคืนบ่
ข้างขึ้น สองค่ำวันนี้มั้ง
โด อย่าไปเฮ็ดน้อง
มีสองคำ ไปแกงอะไรเหรอ วันที่สิบสอง
อย่าเฮ็ดน้อง ไปไป บักโด ป๊าดพี่น้องกบ อีพ่ออีแม่กบ นั่น
แม่มันเจ็ดบาทนี่เลย
บักโดนี่
เฮ้ยเจี๊ยบ มันละยี่สิบบ่
เมื่อกี้เดี๋ยวนี้เหลือเจ็ดบาท
แพงเหรอ
อะไรยี่สิบ
ผักกระเดาเนี่ยตอนแรกๆมันละยี่สิบ
ผักกระเดา ขายเป็นตะลุ่ย
โอ้ยเดี๋ยวหมองเฮือนข่อยคืออันนี้ออกดอกก่อนนี่สิเก็บมาให้
เอาที่กินมื้อนี้ดู
บ่มีมีอยู่ไปเก็บ <laughs> เออ ถ้าว่าน้ำมันเก็บน่ะ ได้ขาย แต่ว่าต้นมันสูงสูง
เอาอะไรนะเอากระเดาพันมันมัน
บ่บ่ว่าท่านเลยจะปิดไฟ
มีพันมันมันหรอกเนี่ย
อิหยังถ้าผุ่นถ้าผุ่นเมนูอิหยังนี่
เนี่ยครับมันมี มันมีผักกระเดามันแล้วก็ผักกระเดาขม
อิหยังนี่
เอาแมงดาแมงดา
อ้ามันนี่มันตายออกแล้วนี่มันตายออกแล้ว
เพราะว่า แม่ป้าผมที่เพิ่นเฮ็ดอันมะขามมัน
นี่ละแมงดาสดๆเขาเอิ้น
มะขามแช่อิ่มน่ะ
เอาใส่หยังนี่
เพิ่นปลูกไว้ขายนะครับ
สิตำไปแจวตำใส่แจวกินกับหนึ่งป้า
อ๋อตำแจ่วแมงดา
ใช่ไหมยุ
กับแจ่วแจ่วปลาร้า
แซ่บ แต่ว่าอันมันมันน่ะสิมา
ตำแจวกินกับหนึ่งป้า
สิ สิออกช่วงหน้าหนาว
หนึ่งป้า
อุ๊ย
ผักหลายๆ
ใส่หมดนี่หมดนี่เลยบ่พอ
แต่มันมันสิออกช่วงหน้าหนาว
เพราะบ่ได้ใส่เหมือนดอกแต่ว่าเราปิ้งไว้ไง
ถ้าใส่หมดนี่ก็พอดีละขิว
แองจี้ช่างแต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋ง
สวัสดีค่ะ
นี่เอาไปเอาไปเป็น
รอบ่พี่น้องรอบ่
บ่หล่อดอกเขาบอกว่ามีแต่คนบอกว่ารูปบ่ตรงปก
รูปแนวใดรูปบ่ตรง
รูปบ่ตรงปก
บ่าวอีสานกันว่าเบิ่งใน YouTube เจ้าขึ้นเจ้าขึ้นรอแท้
นั่น
บัดว่าเบิ่งตัวจริงเจ้าคือผู้ร้ายแท้ว่าซั่นเด้
อุ๊ย <laughs> เจ้าคือว่าจั่งซี้
เจ้าคือเจหาแห้งไว้ บ่าวอีสานเจ้าคือเจหาแห้งเขาวะ
โอ๊ย
เบิ่ง YouTube เจ้าไลฟ์สดเจ้าคือตัวน้อยๆนึงว่าซั่น
เออ
แบบเจ้าลี่เนาะ
บัดว่าเบิ่งตัวจริงอ๋อคือเฮ็ดอาญะอยู่
มาเวล มาเวลาเจ้าไล่สดเจ้าโพ่ขึ้นแต่คอ
ลางคนว่าข้อยลางคนว่าข้อยสูงประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเห็นตัวจริงแล้วตัวน้อยน้อยผอมผอมเพิ่นว่าเตี้ยเตี้ย
เออตัวน้อยๆผอมๆ
เดี๋ยวติดไฟไว้ตัวนี้
นี่คือบ่าวอีสานนี่
หลังจากที่ขัวหนูแล้วนะครับ แม่หน่อยเพิ่นสิ จีเขา เพิ่นจะกินข้าวจีเพิ่นนะ ส่วนเตาบนนี่หลังจากที่เฮาปิ้ง แมงดาแล้ว เฮาสิเอาหมู
ก็ย่างเนื้อ
เอาหมูมาย่างครับ
เออ
หมูสามสันครับเพราะว่า
หมูสามชั้น
บ่าวอีสานเพิ่นว่าเพิ่นอยากเพิ่มน้ำหนักมาเพิ่นรู้สึกว่าน้ำหนักเพิ่นลดครับ
บ่ช่วงนี้อากาศมันหนาวไงเราต้อง
เราต้องกิน
อ๋อ
เออแม่นเราต้อง
ไขมันเยอะเยอะ
เพิ่มไขมัน
กินไขมันเยอะๆเพิ่ม ความอบอุ่นให้ร่างกายไง
อยากกินย่างหมูหมูหมูนี่ถ้าหมูเนื้อนี่บ่บ่กินเลยครับหมู่บ้านซื้อนั่นยี่สิบไม้น่ะบ่กินเพราะไม้ครับ
มันมัน
มัน
มันบ่มีมัน
กระด้างมันมันมันกระด้างมันบ่มีมันมัน
เออมันบ่มี
บ่
กระด้าง
มันครับ
มันก็บ่คือเราเฮ็ดกินเองแหม
แม่น
ต้องซื้อที่เป็นแบบว่าไอ้ มีมันเพิ่นสิใส่ครับ
ติดมัน ติดมันติดหนัง
บ่เอาเพิ่นสั่งเพิ่นไปสั่งเพิ่นเอามันติดเนื้อ
บ่
แม่นเน้นเน้นมันนะเพิ่นบ่เอาเนื้อติดมันเด้เพิ่นเอามันติดเนื้อ
โอเค นั่น เอามันติดเนื้อ เอา เอามันหลายหลาย
มันหลายๆ
โอเค
เดี๋ยวเราทานกันคาถาเจาะใส่ได้ผลไป ฮะ
คาถายังบ่ยังบ่ออกฤทธิ์เลย
<laughs>
ทีนี้เอิ้นเอิ้นอีกอยู่ดอกตูรู้ เอิ้นใส่มนต์หนึ่ง
อืม
ยังบ่มาอยู่
อ๋อ ๆใส่หม้อนึ่ง ต้องรู้ว่าใส่หม้อนึ่ง
เอิ้นน้องใส่มนต์หนึ่งย่านได้เอิ้นใส่เต้าอยู่ไป ใส่มนต์หนึ่งก็บ่มาแล้ว สามมื้อครับสามมื้อเต็มๆสำหรับตูรูนะครับสามคืน สามมื้อสามคืน
ตะลูนี่คือหยังคือแมว
แม่นเพิ่นไปติดผู้สาวเพิ่นบ่มา ติดผู้สาวหัวปากหัวปั๊มหาทางกลับบ้านก็บ่ถูก
เออ
ก็บ่ต่างจากคนดอกพี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าความหักทำให้แมวตาบอด
ความ อันนี้ความรักทำให้แมวตาบอด
หาทางกลับบ้านบ่พอ
โอ๊ย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
โอ้ส่ำนี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง
เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องรอติดตามครับว่าสุกแล้วมันสิเป็นจังใด
อิหยังน่ะคือขั่วหนูบ่
แม่น
นะครับหน้าตามันสิออกมาลักษณะใด
ส่ำนี้ก็เป็นตาแซ่บแล้ว
เขาก็ต้มเขาก็เฮ็ดให้มันแห้งบ่
นะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มันแห้งก็ใส่ผัก ปรุงเครื่อง
ใส่ผัก ใส่เครื่อง ใส่หยังลงไปบ่
แม่น ในนี้ก็
ข้อย
ใน ในนี้ก็จะว่ามี มีเครื่องแล้ว
หนูเว้าอีหลีเด้อ อย่าว่าหนูว่ากระแดะเถาะ หนูเว้าอีหลี หนูบ่ได้กินหนูโดนแรง
เออโดนก็บ่เป็นหยังอันนี้ก็กินได้แต่ถ้าบ่เคยกินเลยก็กินได้คือเก่า
กินได้คือเก่า
บ่ บ่เห็นแม่รักบ่เพิ่นยังลองกิน เออ อร่อยเหมือนกันนะเลายังว่าอยู่
แม่ฮักบ่เคยกินปานนั้นเราก็ยังกินอย่างหนู
โอ้หอมอยู่ตัวนี้
<laughs>
หอม อุ๊ย ไปตำตัวหนึ่งมันก็เหม็นพอแรงแล้ว
ใส่อย่าใส่เบิร์ดนี่เด้อกินบ่ได้เลย
ใส่หมดนี้ก็พอดีล่ะเออ
เลาเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิย่างไว้แล้วก็ดองน้ำปลาไว้ว่าซั้น
ย่างไว้
หอมอยู่ ติดมือเลย
นี่ เรือนอยู่ข้างนอกจั่งซี้น่ะดักไฟ มาลง
ก็รู้บ่เห็นบ่
เดี๋ยวมันก็มา
ยังไม่กราบ
ตัวรู้ติดผู้สาว
มันไปเที่ยว
เอิ้นตู่หลู่ใส่หม้อนึ่งแหน่เด้อ
เอิ้นใส่บ่หนึ่งแล้วมันบ่มา
ไปเที่ยว
ให้อีหล่าลองเบิ่ง
ไปเที่ยวอยู่
อืม
ตัวรู้ติดผู้สาว
ไปเที่ยวสาวอยู่
เดี๋ยวมันก็มา
แต่ว่าความ ความผูกพัน
ถ้ามันบ่มามันก็ถูกหมาไล่ส่ำนั้นตั่ว
กับอีหล่าก็
จะได้
แม่น
พ่อเอกเดินทางกี่โมง
บ่ายสาม
ได้ครับ
อันจูรู้นี่มากกว่ามันรู้อยู่เลย
อืมไปรู้มาเลยเป็นเพื่อนอะไร
ความผูกพันกับอีหล่าก็หลาย
โยกมาทีหลังมันมาอยู่แถวนี้ตูรู้มันมาก่อนแต่ว่ามันบ่ค่อยได้เข้ามานะบ่ค่อยได้เข้ากล้อง
อืม ตัวรู้มันอยาก มันอยากย้านคนเนาะ
มันรักสงบ
มันเป็นแมวที่รักสงบ มันไม่ค่อยเข้าหาคน
แม่น แต่ว่าบัดพอได้ไป ไป
ไปอาลาด
ไป ไป
ไปบ่กลับมาเลย บ่คือบักโด่นี่
โดไปหาผู้สาวพาผู้สาวมาบ้านพร้อม
พาผู้สาวมาบ้านพร้อม
เอาเอาแน่แน่ผู้สาวหรือผู้บ่าว
<laughs> ล่าสุด
เออ
พาผู้สาวมาบ้าน
ล่าสุด โอ๊ย
สรุปโด่ได้ ได้เมียหรือได้ผัว
<laughs>
โดได้ผัวได้หมัว
ได้หมัว รวมกัน
โอ๊
ได้เพีย
ย
โดได้เพียสรุปแล้วโดได้เพียครับ
ก็เว้านัวหัวม่วนกันไปเนาะครับผม
บ่ บ่ว่าแต่หมา บ่ว่าแต่คน อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ถ้ามีปับบิ๊ก
ถ้ามีปาปริกา โอเคค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
เว้าเว้าซื่ออยู่หนองบัวก็บ่ค่อยได้กินเดะ เพราะว่ามันดับหมดแล้วหนู
หนูน่ะบ่
แม่น คือคนหา หากินหาขายจนหมดแหม มันก็เลยดับ
อีหลีเดะ
สิเห็นหนูได้ตลาดสดส่ำนั้น
อืม
หนูเลี้ยง
หนูเลี้ยง
หนูถ่อ
หนูเขาเลี้ยงไม่พอ
แม่น
<laughs> ซุมนั้น
เออสมัยแต่กี้บ้านเราก็เอามาขายคือกันเนาะ
มันบ่แซ่บคืออันนี้ดอก
มันบ่แซ่บ มันบ่มัน มันบ่
กระดูกมันแข็ง
แดง
หอม
หนึ่งเลยกระดูกมันแข็งกว่ากัน
ยังไงมันก็สู้ธรรมชาติบ่ได้
อืม ธรรมชาติแซ่บกว่า
จะไปเลี้ยงหน่อยหนึงนะ
แต่ว่าถ้าว่าถามว่าเลี้ยงสะอาดบ่ มันก็เลี้ยงสะอาด เพราะว่าเคยเลี้ยงอยู่ แต่ว่ามากินแล้วมันบ่แซ่บคือจั่งหนูนา
อืม อืม
ก็เลี้ยงหัวอาหารเนาะ
แม่น
โอ๊ยปลาแดก
แล้วก็ความ
ปลาแดกคือตวงแท้เป็นตาตำส้มแซ่บ
กระดูกมันแข็งแหม แม่นบ่ หนูคันแม่นเรายำกระดูกได้มันก็สิแซ่บแม่นบ่ล่ะ
อืม
โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า